ขอสืบสารตำนานสินทินปักใต้สู่เมืองสิบสองนักสัตว์อันรุ่งเรืองในอดีตการอาณาจักรสีวิชัยอาณาจักรสีธรรมาสสราชอาณาจักรตามพอลิงนั่นก็คือนครสีธรรมราชในปัจจุบันขอต้อนรับทุกท่านสู่เมืองหนังลุงโนราแดนดินทินวัฒนธรรมเลิศล้ำทรัพยากรที่มีมาแต่ช้านาน พวกเรานักเรียนนายสิบทหารบกรุ่นที่12ทบ22ภาคใต้รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพในการจัดงานเลี้ยงรุ่นนน,นสทบ12ท,บ 22, ทบ22ในปีพศ2 5 6 7ณบริเวณหาดขนอมอเภอขนอมนครศรีธรรมราชแดนดินทินปลาโลมาสีชมพูในวันที่23-25กุมภาพันธ์2 5 6 7 เราทีมงานภาคใต้พร้อมแล้วครับที่จะต้อนรับเพื่อนๆและครอบครัวจากทั่วประเทศเพื่อมาสัมผัสบรรยากาศงานเลี้ยงริมหารายได้อัธรรดื่มดำ่ำกับธรรมาชาติที่แสนจะบริสุทธิ์แบบสบายๆสไตล์ื่้นฝูงสนุก้อยประทับใจณโนะรงแรมขนมซันไรสโฮเตทลโอกาสดีๆแบบนี้อาจจะมีไม่มากนักในชีวิต คำทูลนครศรีธรรมราชสุขดใดไหนจะเทียบเท่าเพราะเราคือนักเรียนนายสิบาหันบกรุ่นสิบสองทับสองสองเพื่อนกันตลอดไป ว่าโออาอเอว่าโออโออาน้องรักี่นัก